สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมแล้วนะครับชายเอสเตทคอนเนอร์โคราชนะครับ คลิปนี้เนี่ยสำหรับคนที่เป็นแบบครอบครัวใหญ่นะครับ หรือว่าจะทำออฟฟิศหรือเป็นฝรั่งนะครับ ที่ต้องการหาบ้านที่อยู่ประเทศไทย อยู่ในตัวเมืองโคราชนะครับ บ้านหลังใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆมีสนามหญ้าปลูกพืชได้นะครับ ปลูกพวกผักผลไม้อะไรกินได้ด้วยแล้วห้องนอนใหญ่บ้านใหม่ พื้นที่เยอะๆนะครับ เดินทางสะดวกใกล้กับถนนมิตรภาพด้วยใกล้กับบายพาสด้วยเนี่ย แล้วหาของกินง่ายมากเลยนะ แถมค่าเช่าถูกด้วยเนี่ย บ้านหลังนี้คุ้มจริงๆครับเดี๋ยวคุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาที่โครงการดิไอยรานี่นะครับ จอหอบึงทับช้างเนี่ยนะ ห่างจากสี่แยกขนส่งจอหอเนี่ยแค่ 2.5 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ห่างจากตัวโลตัสจอหอก็ไม่กี่กิโลนะครับ เดินทางใกล้แป๊บเดียวเองนะครับ ใกล้กับบายพาสด้วยใกล้กับเส้นมิตรภาพด้วยนะครับ บ้านโครงการนี้นะมีทั้งหมด 43 ไร่เลยนะครับ พื้นที่ใหญ่มาก 43 ไร่ 143 ยูนิตนะครับยูนิตที่เราจะมาปล่อยเช่าวันนี้เนี่ยติดกับถนนเส้นหลักเลย ซึ่งถนนที่เข้าเป็นบ้านหลังที่ 6 นะ จากประตูหน้าโครงการมา ซึ่งถนนหน้ากว้างถึง 12 เมตรเลย จอดรถแล้วแบบเหลือๆกันขนาดนี้เลยนะครับ บ้านที่เราจะมาปล่อยเช่าวันนี้นะ พื้นที่เกือบ100 ตารางวาเลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมด 95 ตารางวา พื้นที่กว้างมากจอดรถเนี่ยนะครับขั้นต่ำนี่ก็คือ 4-5 คันแล้วนะจอดรถได้เยอะมากเลยนะครับ พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะทำ ติดกับรั้วเนี่ยครับเขาจะทำเป็นที่ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ก็ปลูกต้นกล้วย ต้น เนี่ยครับ มะม่วงนะครับ ต้นฝรั่งต้นมะพร้าวพวกนี้ปลูกไว้เต็มเลยนะครับ ด้านนี้นะครับก็มีมะนาวแป้นนะครับ ใครที่สายเปรี้ยวนะครับ สายยำต่างๆ สายสุขภาพเนี่ยครับมะนาวเต็มต้นเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็มีต้นมะละกอด้วยนะครับ หรือใครอยากปลูกอะไรเนี่ยที่นี่มีพื้นที่คุณปลูกเยอะมากที่จอดรถนะเขาปูเทคอนกรีตไว้ให้หมดแล้วนะครับ จอดรถได้หลายคันมากเลย พื้นที่ด้านหน้าก็เป็นพื้นที่สวนหย่อมนะครับ เอาไว้ ให้เด็กวิ่งเล่นได้นะครับ พื้นที่บ้านนะบ้านมี2ชั้นนะครับ เป็น3ห้องนอนนะครับ3ห้องน้ำด้วยนะครับ พื้นที่ใหญ่มากเดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินเข้าทางด้านนี้ดีกว่าครับ ตอนนี้ทางเข้าที่ผมจะพาทุกท่านเข้ามานะครับ เป็นทางเข้าหลักนะครับ ทางหน้าด้านแล้วเขาก็จะมีระเบียงด้านหน้าด้วย แล้วก็จะมีนั่งให้2ฝั่งเลยนะ ตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะมาปูเสื่อนั่งกินอะไรดูลูกวิ่งเล่นตรงสนามหญ้านี่ก็ได้ด้วยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยประตูทางเข้านะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมขาวนะครับ อลูมิเนียมเขียวตัดแสงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีมุ้งลวดให้แล้วเรียบร้อยเลย ไม่ต้องติดเพิ่มนะครับ แล้วก็ตัวบ้านน่ะพวกหน้าต่างประตูทั้งหลังเนี่ยเขาจะมี ตัวผ้าม่านให้หมดแล้วทั้งหมดเลยนะครับด้วยความที่บ้านหลังนี้เนี่ยซื้อมา 2-3 ปีแล้วยังไม่เคยมีใครอยู่ไม่เคยมีใครแบบปล่อยเช่าเลยนะครับคราวนี้เขาติดต่อเรามาเนี่ยเราก็แนะนำให้เขา ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าด้วยก็จะได้มีหาคนเช่าง่ายนะครับก็จะซื้อมาใหม่เลยโซฟาก็ใหม่ด้วยนะครับ มีโต๊ะทานข้าวนะครับมีทีวีมีชั้นวางทีวีอันนี้มีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับมีโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่เลยนะจริงๆนั่งได้6คนแบบสบายๆเลยนะครับอันนี้ก็ใหม่มากเลยมีชั้นวางของด้วยนะหน้าต่างกระจกหน้าต่างที่เนี่ยบานใหญ่มากนะครับเวลาเปิดมาลมก็จะโฟลว์มากเลยอันนี้คือห้อง living room ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะมาดูห้องครัวครับซึ่งโซนครัวเนี่ยก็คือใหญ่ใหญ่มากจริงๆเนี่ยเป็นโซนครัวที่ เขาจะเป็นส่วนที่แยกออกมานะไม่ได้มีประตูกั้นชัดเจนนะครับแต่ว่าเขาแบ่งเป็นสัดส่วนอย่างนี้เลยนะครับครัวนะครับเป็นครัวก่อนะครับแล้วก็ซิงค์2หลุมด้วยนะครับก็มีเตาให้ด้วยนะอันนี้จัดให้ใหม่เลยอันนี้เอามาให้ใหม่เลยนะครับของ Lucky Frame นะครับอันนี้เอาไว้นั่งชิลๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์เคาน์เตอร์ที่เอาไว้วางของนะครับพวกวางพวกส่วนผสมอะไรต่างๆก็จะวางนี้ได้นะครับตู้เย็นก็ให้มานะครับของโตชิบ้านะครับห้องน้ำนะครับห้องอย่างใหญ่เลยนะครับก็มี ของสุขภัณฑ์ของโมย่านะครับแล้วก็สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะที่นี่นะครับด้านหลังนะครับคือเจ้าของใจดีมากนะครับรู้ว่าจะหาคนเช่านะครับเขาก็เลยต่อหลังคามาอันนี้ก็ประมาณเกือบ 30,000 แล้วนะครับต่อให้ด้านหลังทั้งหมดเลยนะเผื่อว่าคุณจะมา ทำครัวหนักที่ตรงนี้นะครับหรือว่าเอาไว้ทำกับข้าวหรือว่าเอาไว้เป็นโซนตากผ้าตรงนี้ก็เหมาะมากเลยนะฝนไม่สาดด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านนะขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าก่อนทางขึ้นนะเนี่ยครับไม่เคยเห็น เขาจะทำเป็นเหล็กนะครับลายแบบ wrought iron นะก็จะเป็นสไตล์แบบคลาสสิกโรมันนิดนึงนะครับแล้วก็เนี่ยครับบันไดนะจะไม่เคยเห็นที่ไหนจะเป็นลายหินอ่อนนะครับแผ่นเดียวเลยนะครับก็ดูแลรักษาง่ายคนเช่าเนี่ยก็อาจจะชอบพวกนี้ไม่ต้องมาดูแลรักษาเยอะไม้ก็เลยก็แบบระวังเป็นรอยขีดข่วนแม้แต่นี่เนี่ยเปื้อนยากขีดข่วนยากมากเดี๋ยวขึ้นไปดูห้องนอนครับมีถึง3ห้องนอนครับเดินขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่แบบใหญ่มากใหญ่ทุกห้องเลยนะห้องนอนแบบธรรมดาของเขาบางทียังใหญ่กว่าห้อง master ที่โครงการอื่นอีกบ้านนี้ ทำได้ดีมากอันนี้ห้องนอนเล็กนะห้องนอนเล็กเนี่ยขนาดวางเตียง5ฟุตยังเหลือเนี่ย6ฟุตก็ยังเหลือเลยนะครับพื้นที่ปลายเตียงก็เยอะมากเลยนี่เตียงใหม่เขาซื้อมาให้นะครับมีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยมีชั้นวางหนังสือให้ด้วยนะครับอันนี้คือให้ครบเลยนะครับอันนี้สำหรับห้องนอนเล็กที่อยู่ด้านหน้านะครับความพิเศษของห้องนอนนี้เนี่ยระเบียงด้านหน้าเนี่ยเขาจะมองเห็นฝั่งตรงข้ามเลยนะครับซึ่งดูแลไม่อึดอัดเพราะว่าตัวระยะตัวบ้านจนถึงรั้วเนี่ยก็ประมาณสัก10กว่าเกือบ20เมตรแล้วนะยังไม่รวมกับถนนที่กว้างอีก12เมตรดังนั้นระยะห่างจากบ้านนู้นเนี่ยก็คือไกลมาก 30-40 เมตรได้เลยนะครับก็เลยดูแบบไม่อึดอัดและดูแบบเป็นส่วนตัวด้วย นะครับแล้วก็เนี่ยครับมีพื้นที่ระเบียงเนี่ยประมาณสัก 2-3 เมตรได้เลยเยอะมากเลยคุณสามารถเอาโต๊ะเก้าอี้มาตั้งวางตรงนี้ก็ได้นะครับเอาไว้ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนอนไม่หลับก็มานั่งดูชมวิวได้นะครับห้องนี้มีแอร์ให้ด้วยนะครับของซัมซุงให้1เครื่องนะครับเตียงประมาณ5ฟุตนะครับแล้วก็ ตู้เสื้อผ้าอะไรมีให้หมดเลยนะครับอันนี้ดีมากมาดูอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องว่างนะครับ ไม่มีอะไรเลยแต่เดี๋ยวเขาจะ บูชาพระ ไปไว้บ้านเขาซึ่งอยู่ด้านข้างให้นะครับตรงนี้เนี่ยอันนี้คุณก็เป็นห้องอเนกประสงค์เอาไว้นั่งเล่นหรือว่าไปเป็นห้องทำงานหรือเป็นห้องนั่งเล่นลูกก็ได้นะครับพื้นที่กว้างขวางมากใส่เตียง6ฟุตก็ได้แบบสบายๆเลย นะครับซึ่ง2ห้องนี้เนี่ยจะไม่มีห้องน้ำในตัวนะห้องน้ำเนี่ยจะมาใช้รวมกันก็คือห้องนี้ครับห้องน้ำคือกว้างจริงๆครับ ผมคิดว่ากว้างกว่าโครงการอื่นนะประมาณสัก 1.5 เท่าได้ที่อื่นเนี่ยก็จะแคบเปิดเข้ามาก็จะติดกับซิงค์ละอันนี้ยังพื้นที่เหลือเฟือมากเลย นะครับพวกก๊อกน้ำสุขภัณฑ์เนี่ยก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับแล้วก็โซนอาบน้ำเนี่ยก็จะมีกั้นโซนอาบน้ำให้ด้วยมีฝักบัวอยู่ด้านนี้ นะครับมาดูไฮไลท์ ของข้างบนใหญ่ข้างบนเนี่ยห้องนอนนะคือห้องนอน master คือเขาใหญ่จริงนะครับ มันประมาณ2ห้องนอนอันนั้นนะรวมกันนะได้ห้องนอนใหญ่ห้องนอน master เลยนะครับซึ่งเขาก็จะมีเตียงให้มีโต๊ะเครื่องแป้งให้มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วย ระยะตั้งแต่ห้องน้ำเนี่ยจนถึงเตียงเนี่ยประมาณ4 เมตรกว่าเลยนะ คือกว้างมากนะครับ คือห้องเนี่ยผมกะคร่าวๆประมาณ7 คูณ 5 เมตรได้เลยนะครับคือกว้างมากนะครับแล้วก็มีระเบียงออกไปด้านนอกด้วยนะซึ่งด้านนอกเนี่ยเขาก็จะวางตัวเก้าอี้เอาไว้นั่งกินลมชมวิวด้านนอกได้ด้วยแล้วก็มองไปวิวด้านนอกได้ นะครับซึ่งวิวเนี่ยมันก็จะหันออกไปทางสวนได้ด้วยนะเนี่ยเป็นสวนที่ค่อนข้างกว้างใหญ่เลยนะมีลู่วิ่งด้วยนะครับซึ่งสวนน่าจะอยู่ทางด้านหน้าโครงการนะครับด้านหน้าโครงการจะป้ายไอยราเข้ามาใช่ไหม เข้าประตูตรงป้อมยามมาปุ๊บคุณก็จะเจอสวนเลยนะครับซึ่งสวนเนี่ยออกแบบได้ดูดีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะในส่วนของโครงการบ้านนี้นะครับห้องนอนนะเขาจะมี แอร์ให้ด้วยตัวใหญ่นะตัวใหญ่กว่าห้องนั้นด้วยเพราะว่าพื้นที่เยอะกว่านะครับอันนี้ให้แอร์ตัวใหญ่แต่มีห้องน้ำ และด้วยในตัวนะครับ ห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นแนวยาวนะไม่เหมือนกับห้องน้ำนู้นนะครับห้องน้ำนี้จะแนวยาวแต่ก็พื้นที่กว้างเหมือนกันนะเนี่ยครับชักโครกอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็พวก ฝักบัวอาบน้ำอยู่ด้านนี้นะครับส่วนเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าของที่เนี่ยก็เป็นเคาน์เตอร์ใหญ่เลยค่ะที่ พวกโลชั่นพวกครีมอะไรเยอะๆเนี่ยที่นี่น่าจะชอบนะครับเพราะเคาน์เตอร์ที่เขาให้ใหญ่มาก นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคือ ผมมามีบ้านให้เช่าในโครงการแบบนี้เนี่ยราคา 20,000 25,000 นะมีเยอะมากแต่ว่าไม่ได้บ้านใหญ่ขนาดนี้นะเฟอร์ไม่ได้ใหม่ขนาดนี้พื้นที่ไม่ได้เกือบร้อยขนาดนี้นะครับในราคาที่ถูกขนาดนี้เดี๋ยวผมจะบอกราคากันดีกว่าไว้เดี๋ยวไปสรุปกันข้างล่างดีกว่าครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับแล้วก็เกิดอยากจะเช่าบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นของบ้านหลังนี้พื้นที่ใหญ่มากเนี่ยให้ฟังเลยนะครับบ้านหลังนี้นะพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 95 ตารางวาเลยนะครับพื้นที่ใหญ่มากเลยอยู่ที่โครงการดิไอยรา 1นะครับบึงทับช้างจอหอ นะครับซึ่งห่างจากแยกของจอหอ 2.5 กิโลนะครับแถวนี้มีอะไรบ้างใกล้กับบายพาสด้วยนะใกล้กับเส้นมิตรภาพด้วยนะครับไปโลตัสเนี่ยก็ประมาณแค่ 5 โลเท่านั้นเองนะโลตัสจอหอนะครับไปเซ็นทรัลก็ประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะครับแล้วก็ใกล้ตลาดลงทอจอหอด้วยนะตลาดลงทอจอหอห่างจากนี่ไม่เกิน 7 โลนะครับคือใกล้แบบหลายที่มากเลยครับแล้วด้านหน้าเนี่ยมีเซเว่นด้วยทางเข้านะคุณสามารถเลี้ยวเข้าทางฟูจิกุระได้นะครับ ทางโรงงานฟูจิกุระเข้ามาเลยหน้าปากทางจะมีเซเว่นอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ห่างจากเซเว่นประมาณแค่โลนิดๆเองนะครับขับรถประมาณ2นาทีก็ถึงแล้วด้านหน้าโครงการเนี่ยก็มีร้านค้าอาหารอะไรมากมายเลยนะครับสามารถสั่งเก็บได้ด้วยนะครับโครงการนี้นะครับก็พื้นที่ใหญ่นะครับมี 43 ไร่ 143 ยูนิตนะครับสวนโครงการนะสวนใหญ่มากน่าเล่นมากเลยใครที่มีลูกหลานนะครับชอบพาลูกหลานไปวิ่งเล่นเนี่ยบ้านตรงนี้อยู่ห่างจากสวนเนี่ยไม่กี่ยังไม่ถึง100 เมตรเลยนะเดินเข้าไปแป๊บเดียวก็ถึงเลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด 95 ตารางวานะพื้นที่กว้างมากใหญ่มากมีปลูกพืชผักสวนครัวให้ครบหมดแล้วนะครับมีไม่ว่าจะเป็นกล้วยมะนาวมะพร้าวนะครับมะละกอก็มีนะครับฝรั่งก็ยังมีเลยนะครับบ้านใหม่ด้วยนะครับยังไม่เคยมีใครอยู่มาก่อนเลยนะครับบ้านใหญ่ขนาดนี้มี3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับเฟอร์ครบหมดเครื่องใช้ไฟฟ้ามีแอร์2ตัวด้วยนะครับแล้วก็มีโต๊ะทานข้าวเครื่องซักผ้าเขายังเตรียมไว้ให้เลยนะครับคุณไม่ต้องซื้อเครื่องซักผ้านะเครื่องซักผ้าเขาก็เตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยทีวีก็มีนะครับพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ห้องนอนก็ใหญ่เลยนะเฟอร์ใหม่หมดอย่างที่โชว์ไว้ให้ดูนะครับเฟอร์ก็ใหญ่ด้วยมีโซฟาให้ด้วยนะครับ คือคุ้มมากเลยนะกับพื้นที่นี้คือผมมีให้บ้านเช่าแบบ หลายหลังมากอะแต่หลังนี้ผมมองว่าคุ้มมากสำหรับครอบครัวใหญ่หรือว่าใครที่จะมองว่าทำเป็นโฮมออฟฟิศอย่างเงี้ยนะครับทำเป็นบริษัทนะครับอยู่กันหลายคนสัก 3-4 คนเอาไว้อยู่ด้วยด้านล่างให้ลูกน้องไว้ทำงานเนี่ยตรงนี้ก็เหมาะเลยเพราะว่าจอดรถยนต์ได้หลายคันเลยนับได้เนี่ยก็ประมาณ 4-5-6 คันเนี่ยจอดได้สบายๆแล้วก็ถนนด้านหน้ากว้างถึง 12 เมตรก็จอดแปะด้านหน้าได้อีกนะครับคุ้มค่ามากสำหรับบ้านของโครงการดิไอยรานะครับบ้านโซนพรามที่สุดอยู่ด้านหน้าโครงการด้วยนะครับเจ้าของปล่อยให้เช่านะถือว่าถูกมากเลยนะราคาขนาดนี้เนี่ยแค่ 22,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง ถูกจริงๆนะแค่ 22,000 บาทพื้นที่เกือบ100 ตารางวาเนี่ยนะครับถูกมากใครสนใจอยากจะเช่าบ้านหลังนี้นะคุณก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยรีบโทรมาได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับใครที่มีบ้านนะครับทำเลดีๆสวยๆเฟอร์ครบนะครับอยากจะให้เราช่วยปล่อยเช่าให้นะครับแล้วราคาไม่แพงด้วยนะคุณก็ติดต่อกับเราได้นะครับกับ เอสเตทคอนเนอร์ โคราชนะครับใครชอบคลิปนี้ยังไงนะอยากส่งให้กับเจ้านายส่งให้แม่บ้านดูว่าอยากจะเปลี่ยนบ้านเช่าใหม่นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันกดแชร์เยอะๆเลยนะครับฝาก Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับกับผมชายเอสเตทคอนเนอร์โคราชสวัสดีครับ